เมื่อสิ้นค่าไปแล้ว จะไม่มีใครหยุดยั้งมันได้อีกทำลายมันซะก่อนที่มันจะทำลายทุกคน
หนุ่ม Sornram เนี่ยเขาเป็นคนที่กลัวผีมาก ยังไงยังไงก็ไม่ยอมเล่นเรื่องผี พี่ติดต่อเข้าไปเขาบอกว่า โอ้โหไม่ไหวครับเล่นเรื่องผีเนี่ยหนุ่มขอเลย แล้วก็คุยกันไปคุยกันมาจนในที่สุดเขาก็ยอมเล่น เพราะว่าเอ่อก็ก็อธิบายให้เขาฟังว่าเรื่องนี้เขาไม่ได้เป็นผีและคนที่ร่วมเล่นด้วยก็ไม่ได้เป็นผีแต่เล่นกับตัวพลาย นะซึ่งพลายเนี่ยเราก็จะไปทำ ซี จี อะไรแบบนี้ แล้วสาเหตุอีกสาเหตุหนึ่งที่ เป็นเหตุผลที่ที่เลือกเอ่อ Sornram ก็คือ เขาอยู่ในวัยที่ที่ได้อะ คือจริงๆแล้วถ้าเด็กไปกว่านี้อายุเป็นวัยรุ่นหรืออะไรเนี่ย ก็ยังยัง ยังพี่คิดว่ายังไม่น่าจะมีความโลภหรือเกิดความโลภได้ง่ายเท่ากับคนที่อยู่ในวัยทำงานส่วนตุ้ยทำไมถึงเลือกตุ้ยตุ้ยเนี่ยเขาเล่นส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะเล่น comedy เล่นนู่นเล่นนี่พี่ก็เลยอยากให้เขาเปลี่ยนบ้างเรื่องนี้เขาก็เป็นคนที่น่าสงสารแต่ก็เป็นนักธุรกิจ ก็ เป็นอะไรที่เปลี่ยนเปลี่ยนไป
บทสักยะที่คุณได้รับบทบาทมันมีความท้าทายไงแค่ไหนคะ
ครับ มีความท้าทายครับ เพราะว่า ไม่เคยเล่น บทแบบนี้มาก่อน
อืม
ครับผม
ปกติคุณแบบเป็นพระเอกพระเอก
แต่บทสักยะนี่ก็เป็นอีกบทหนึ่งที่ เเรามีความคิดว่า เราอยู่ในวงการนี้มานานแล้วก็เล่นละครมานานแล้วแล้วก็แฟนละครเราเนี่ยเราไม่อยากจะให้เขาได้รับชมอะไรที่มันจำเจ
ค่ะ อืม อืมอืมอืม
ใช่ครับพอได้อ่านบทนี้ซึ่งเป็นบทสักยะที่พี่ปิ่นยื่นมาให้
ค่ะ อืม
เป็นบทประพันธ์ของคุณแก้วเก้าพออ่านแล้วก็รู้สึกว่า มันท้าทายความสามารถดีเหมือนกัน
อืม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 
ที่เราต้องแสดงออกแล้วก็ตีความ
อืม
ให้กับท่านผู้ชมได้เข้าใจถึงตัวละครนี้ให้ได้ว่าจริงๆแล้วชีวิตของสักยะมันน่าสงสารนะ
อ
คนืที่เป็นแบบนี้มันน่าสงสาร
ม ไอ้คนที่แบบอยากได้ใครมีอยากได้ของคนอื่น
อยากได้นี่ก็คือทุกข์นะ
อะไรอย่างเงี้ย เออ
แค่อยากได้อะเหมือนเขาอะ
อืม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 
ก็ทุกข์แล้วอะ
อืม
วิธีการที่ทำให้ไม่ทุกข์คืออะไร
อืม
สิ่งต่างๆที่เราจะต้องแสดงออกมาแล้วให้ให้เป็นคติสอนใจคนให้ได้มันต้องถ่ายทอดออกมาให้ได้ครับ
อืมแล้วยิ่งตอนที่คุณโดนพรายครอบงำเข้าไปอีกเนี่ยมันยากไหมมันยังไงมันแค่ไหนมันเหมือนกับมันต้องเล่นกับตัวเอง
ตอนแรกมันจะขัดแย้งครับ
เออ
ผมได้เป็นพัฒนาการระหว่างเป็นเลเวลหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
ฮะ
จนทำ ด้วยความเคยชิน
อืม
ฆ่าคนด้วยความเคยชิน
เออเออ
จากที่ไม่เคยฆ่า
ค่ะ
ครับครับ
โอ้โหตายแล้วนี่พระเอกหรืออะไรกันแน่คะเนี่ยเราต้องติดตามเขาไปเรื่อยๆให้ถึงเลเวลสิบจนที่เขาแบบว่าเขาทำโดยที่เขาไม่ไม่รู้สึกรู้สาถึงความผิดความชั่วความเลวนะถึงตอน
ครับ ใช่แล้วบทสรุปของของคนที่ทำแบบนี้ก็สะสมดีฮะ
อืมอย่าเล่าตอนจบดิอย่าเพิ่งเอออย่าเพิ่งบอก
ก็ยังไม่ได้เล่าไงฮะ บอกแค่สะสมไงครับ
คุณอย่ามา spoil แถวนี้นะคะ
ไม่ได้ spoil คือ
ตอนท้ายผมกับพี่หนุ่มได้กัน
นั่นไง
ฮะ
นี่มันละครอะไรคะ
ฮะ
ครับ
ได้เข้าฉากได้เข้าฉากด้วยกัน
ได้เข้าฉากร่วมกัน
ครับ
ฮะ
อ๋อ
ครับ
คุณพูดมาก็ดีละ ตัวคุณเองเนี่ยในเรื่องนี้เป็นคนดีแต่ทั้งที่ผ่าน มาตุ้ยคุณเล่นเป็นตลกโปกฮาคุณแกล้งคนนั้นแย่คนนี้คนนี่คุณเป็นคนดีเลยเหรอเรื่องนี้เลยเหรอ
ครับผมก็ค่อน
คุณยากไหมเล่นเป็นคนดีเนี่ย
ค่อนข้างจะขัดอยู่พอสมควร
เห็นไหมมันขัดกับตัวจริงใช่ไหม
เพราะว่า เพราะว่าเพราะว่าตัว character ของของของรัฐเนี่ย
อืม
มันเป็นอะไรที่ดีดีเกินไปอะฮะ
เออ
ดีซะจนเราเล่นเองเรายังขัดว่าแบบ คนเราจะยอมอะไรกันได้ขนาดนี้เหรอซึ่งแบบตัวเราเองเรายังไม่ยอมไม่ยอมอะไรขนาดเนี้ย
เออเออ เออ
บางฉากบางตอนเราเล่นเองเรายังแบบ บ้าเหรอมันยอมกันขนาดนี้เหรอไม่นะไม่ยอมนะอะไรเงี้ยเป็นเราเราไม่ยอมอะไรเงี้ยมันก็เลยค่อนข้างจะต้องแบบ
เออเออ เออเออ เออ
กดตัวเองลงอยู่พอสมควรฮะและยิ่งแบบ
อืม ใช่ไหมความชั่วบางทีมันชอบผุดขึ้นมาใช่ไหม
ครับผมจะมีตัวดีตัวร้ายลอยขึ้นมา
ใช่ไหม
ซึ่งแบบเฮ้ยซึ่งแบบว่าจริงๆมนุษย์มนุษย์โลกเรามันจะมีทั้งตัวดีและตัวร้ายอยู่ในตัวอยู่แล้ว
เออเออ ใช่ใช่มันอยู่ที่ว่าเอาตัวไหนขึ้นมาเนาะ
ฮะ แต่อันเนี้ยมันไม่มีตัวร้ายแทบจะไม่มีเลยฮะซึ่งซึ่งเราก็ค่อนข้างจะขัดกับตัวจริงอยู่พอสมควร
เออ
ไม่ใช
ฮะ
่
แล้วบวกกับแล้วบวกกับว่าเราเล่นบทตลกตลกแล้ว
พูดแล้ว
เออเออ
ก็เคยเล่นร้ายกันร้ายสุดขั้วมาอะไรเงี้ยฮะแล้วพอมาเจอแบบดีแบบดีมากๆก็เลยแบบว่า
เออเออเออ อืมอืม
ต้องพยายามเปลี่ยนตัวเองทุกๆครั้งที่เข้าที่เอ่อที่เข้ากอง
อืมอืม
ทั้งเสื้อผ้าหน้าผมแล้วก็วิธีการพูดจากเดิมที่ตลกหกฮาอะไรเงี้ยก็จะต้องลดลดลงบ้าง
อืมอืม อืมอืม เออละครเรื่องนี้ดิฉันว่ามันมีความยากอย่างหนึ่งก็คือว่านี่ก็ต้องคุยกับตัวเองนี่ก็ต้องแบบว่าคิดเฮ้ยตายแล้วเพื่อนทำนี้เอาแต่ว่าเรารักเพื่อนคือมันมีความยากในหลายๆซีนอย่างของคุณหนุ่มเองยากตรงไหนบ้างคะ
ครับ ผมก็จะแยกในซีนที่ต้อง ทำความรู้สึกกับพลายครับ
อืม
สื่อสารกับพลาย
อืมอืมอืม
ซึ่งค่อนข้างจะมาหลากหลายรูปแบบมาก
ค่ะ
ครับ ไม่ว่าจะเป็นจะมาในเรื่องของ เอ่อเงา
อืมอืม
จะมาในเรื่องของลม
อืม
จะมาในเรื่องของน้
เออ
ำหรือมาในเรื่องของของบรรยากาศรอบๆตัวที่อยู่ๆแล้วคุยแล้วไฟมันดับ
เออเออ อืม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 
หรือว่าจะเป็นการที่เข้ามาคุยกับกับกับร่างของคน
ค่ะ
ซึ่ง เข้าหมดทุกคน
อืม
ก็ไม่ว่าจะเป็นร่างของตัวเองด้วยร่างของมาร์กี้ด้วย
อ่า อ่า
ร่างของแจ็คกี้ด้วย
ค่ะ
หรือทุกคนในเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมคุณ
ก็จะยากตรงนั้น
เพราะฉะนั้นคุณต้องคุยกับพลายมาทุกสถานการณ์มาทุกรูปแบบคุณต้องคุยกับเขาได้หมด
ครับคุยกับพลายแล้วก็ละเมอคุยกับพลายไปด้วย
โอ้ย เยอะนะ
ครับ
คุณกลับบ้านมาคุณมีบ้างไหม
มีอะไรฮะ
มีแบบว่าเผลอคุยเคยอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไปทบทวนเนี่ยก็กลับไปก็ยังทบทวนว่าที่ทำไปเนี่ย <laughs> ที่ทำไปเนี่ยมันต้องออกมาดีแน่ๆเลย
อ๋อโอเค
นี่ ฮะ
ฮะ
เหรอ
บางทีเนี่ยเล่นเป็นสองคนเนี่ย
เออ
ในกระจกมันโผล่มาแต่เป็นตัวเราแต่เป็นพลายซึ่ง
เออเออ
หน้าตาเราตอนนั้นเนี่ยเราเพิ่งไปโดนชกโดนต่อยอะไรมา
อืม
ฟกช้ำดำเขียวพอมองขึ้นมาปุ๊บมันเป็นตัวเราที่เป็นเป็นเป็นพลายเนี่ยมาคุยกับเราในกระจกก็ต้องเล่นเป็นสองคน
เออ เออ
ก็ตอนกลับบ้านก็นั่งคิด ที่ทำไปเนี่ย
มันทำไมฮะ
มันดูดีแล้วใช่ไหม ใช่ซึ่งซึ่งพอคิดดูอีกทีดีนะเ
เออ
ดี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 
ออ
เออของตุ้ยอะไรยากตรงไหน
ดีฮะ อย่างที่พี่หนุ่มบอกแหละขนาดพี่หนุ่มเจอตลอดเวลาพี่หนุ่มบอกว่ายากนะผมเนี่ยนานๆเจอทีผมผมเจอ
อืมอืม เอาเวลาคือเจอพลายนี่ทุกคนแบบใช่ไหม
จะต้องมานั่งจินตนาการเองว่าทำอะไรเมื่อกี้ยังเพิ่งคุยกับพี่หนุ่มตอนก่อนเข้ามาเนี่ยว่า
เออเออเออ เออเออ
ผู้กำกับเขานั่งเขานั่งพูดกับพี่หนุ่มว่า จะเอาพลายมาต่อยไอ้ตุ้ยยังไงดีเพราะว่ามันมีอยู่ซีนหนึ่งที่ผม
เออเออ
ต้องโดนพลายต่อยอ่ะเพราะว่าพี่หนุ่ม
เออแล้ว
ทำร้าย
สั่งสั่งไว้ผมแล้วผมโดนทำร้าย
เออเออ
ผมก็ต้องคิดเองว่าผมอาจจะโดนพลายต่อย
ต่อยยังไง
ยังไง
รับแอคเขายังไง
และเลือดอาบเลยนะพี่แม่ครับคือแบบ
ฮะ
เออ
โอ้โหเยอะมากโดนขนาดเนี้
เออ
หนักอ่ะ
ยคือ
แต่คือพลายเนี่ยมาไม่ได้เป็นตัวตน
ไม่เห็น
ใช่
โอ้ก็ต้องเล่นคนเดียว
ครับไอตอนตอนถ่ายเนี่ยไม่มีใครเห็นพลายทั้งนั้นอ่ะผมต้องเห็นพลายอยู่คนเดียว
เออ คุณต้องจินตนาการขึ้นมา
ใช่ครับ
ถูกต้องครับ
แล้วปัญหาคือก็จะไปลงที่ผู้กำกับครับคนทำ
เฮ้ย เออ
ก็คือก็จะต้องไปนั่งใส่พลายว่าจะต่อยไอ้ตุ้ยทางมุมไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออจะยังไง อ๋อ
ครับก็จะเป็นอย่างนั้นซึ่งผมจะเจอน้อยแต่ก็รู้สึก
เออ
ซีเรียสเหมือนกันเพราะว่าผมเคยเล่นอย่างตอนละครผีๆที่ผ่านมาผมเคยเจอแค่เจอผีมาหลอกมาอำแล้วผมก็แค่หนีจินตนาการเองว่าผีอยู่อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยฮะแต่อย่างเงี้ยคือเป็นการสัมผัสกันครับ
เออ ค่ะ อ่า เออเออ อ่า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  ต้องมี action action กันกับผี
ใช่ใช่
ซึ่งเราก็ต้องคิดจินตนาการเองที่พวกคุณไม่ใช่คนธรรมดานะเนี่ย
ผมก็มานั่งดูแล้วว่าไอ้ที่เราทำไปเนี่ย
ใช่ฮะ ก็คิดเหมือนกันเขาก็คิดตอนกลับบ้านเหมือนกันนะฮะ
มันดีนะครับผม
เล่นละครเรื่องนี้เล่นกับคุณพ่อด้วยคุณพ่อชุมพร
ครับผมนี่คุณพ่อครับ
ค่ะค่ะคุณทำอะไรไว้กับคุณพ่อคุณบ้างคะ
ผมไม่ทำอะไรคุณพ่อครับแต่แต่
คุณช่างเป็นลูกกันประเกิดเกล้าจริงๆเลย
ผมไม่ทำอะไรคุณพ่อนะครับ
ก็ได้ข่าวว่าขนาดคุณพ่อคุณยังไม่เว้นคุณยังอำพ่อคุณเละเทะเลย
ไม่ ผมไม่ทำอะไรคุณพ่อเลยแต่คุณพ่อผมเนี่ยทำอะไรกับคนอื่นเยอะมาก
เออ ยังไงอย่างเช่นอะไรบ้างคะ ในเรื่องพ่อเล่นเป็นอะไรในเรื่องพ่อเล่นเป็นอะไรเป็นพ่อเป็น
พ่อ พ่อผมเนี่ยต้องเป็นคนมาปราบผมนะฮะ
อ๋อเหรอ
เป็นคุณตาของของเรนเป็นคุณ
ใช่ครับ เป็นคุณตาของ
ของมาก
ตาของมาก
นางเอก
กี้
กี้
ครับผม
เออ
ครับอยู่ฝ่ายเดียวกับตุ้ยคอย
ฝ่ายเดียว
อ๋อพ่อ
ช่วยเหลือ
ผม
เป็นคนดี
ตุ้ย
ใช่ฮะ
ใช่ครับ
อ๋อพ่อเป็นแนวคนดีเออ
ครับ แล้วคุณพ่อผมก็เขาก็รักบทหมอผีเป็นชีวิตจิตใจอยู่แล้วแม่ก็น่าจะรู้ พ่อผมชอบทำลายสมาธิคนอื่น
เหรอเหรออย่างเช่น
อยู่ๆก็จะอยู่ๆก็ กองอาจจะมีเสียงแค่นิดหน่อยแหละ
เออเออ
แต่แต่
มันเป็นซีนอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยต้องการสมาธิอะไรอย่างเงี้ย
แต่อาใช่จะเสียลม เฮ้ย เงียบเงียบอย่างเงี้ยฮะ
อืม ฮะ
ซึ่งเราอยู่ด้วยแล้วก็
คือเขาเงียบกันอยู่แล้ว
อย่างนี้ ครับแต่แต่ก็จะแบบ
อ๋อ
มากกี้จะเป็นมามากี้น่าสงสารมากครับ
นิดนึง
ทำไมอ่ะ
ผมสงสารน้องมากเพราะเพราะมากกี้ต้องอยู่กับป๋าตลอดเวลา
ครับเข้า
เออเออเออ
แล้วแล้วมากกี้เนี่ยเขาจะมีสมาธิกับการเรียบเรียงบท
ฉากกับพ่อตลอด
อืมอืม
พอนับห้าสี่สามสองมากกี้ก็ต้องพูดบท
อืมอืม
พ่อผมก็จะชอบพูดให้สามสองเงียบ
อ้าว
พอเงียบขึ้นมามากกี้ก็ต้องไปนึกบทอีก สงสารกี้มาก
ดิฉันได้ยินมาว่าคุณ Sornram คะคุณเจอมากกี้ตั้งแต่วันแรกคุณก็รู้สึกว่าไม่กินเส้นกับน้องเลยเหรอคะ
บ้า
อ๋อ
ข่าวผิดเลยครับ
ยังไงคะ
แฝดแฝดน้องผมครับ
แฝดน้องยังไงคะ
คือคือมากกี้เนี่ยเจอวันแรกเนี่ยเป็นแฝดน้องเลยครับ
เขาเขาเขาเป็นไงมีความผูกพันไงกับคุณ
คือ เขาเขาเกิดวันเดียวกับผมครับ
วันเดียวกันคือวันที่
วันตามวันตาม จันทร์อังคารพุธเขาเกิดวันพุธครับ
เออ พุธ
ที่ยี่สิบสอง
ยี่สิบสอง
สิงหาคมครับ
พุธยี่สิบสองสิงหาคมเกิดวันเดียวกันเลย
ครับ
ห่างกันกี่รอบคะ
เยอะฮะ ผมเจอครั้งแรกผมก็แบบว่า เดี๋ยวต้องถามเขาเองดีกว่าเบรกแน่ให้ตื่นเต้น
อ่ะ อ่ะงั้นเดี๋ยวมาเจอกันแล้วกันว่าเจอกันครั้งแรกคุณ
ครับ
Sornram ทำอะไรกับน้องมากกี้ คนที่เกิดวันเดียวกันวันที่เดียวกันเดือนเดียวกันเขาบอกว่าเป็นแฝดน้องมากกี้จะคานตาม Sornram มาทำอะไรอย่างไรบ้าง ในกองจะปวดอะไรกันหรือเปล่าสักครู่เดี๋ยวกลับมาเงาพรายค่ะ